วันที่ยี่สิบแปดอาจารย์เปิดบริษัทใช่ไหมรับแขกที่บ้านวันที่ยี่สิบเก้าเช้าวันรุ่งขึ้นอาจารย์จะไปใส่บาตรหลวงพ่ออินทวาย วันจันทร์วันจันทร์ส่วนแสงธรรมพุทธมณฑลสายสามวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้ สน.โชคชัย วันที่ยี่สิบห้าสิ้นเดือนนี้ แล้วก็จะรอแย้งข้อกล่าวหากลับมาอีกประมาณสามเดือนซึ่งปีนี้กูไม่ได้บวชแน่นอนถ้ายังยื้อกันอยู่แบบนี้กูไม่ได้บวชปีนี้ ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันว่าเลื่อนบวชจากเดือนตุลาแน่นอน แน่นอนแล้วชัดเจนเลื่อนบวชแน่นอน ตุลาไม่ได้บวชแล้วเพราะฉะนั้นเลื่อนไปก่อนยังไม่มีกำหนดตอนนี้กูกำหนดอะไรไม่ได้เลยเพราะไม่รู้เขาจะฟ้องอะไรมาอีกเพราะล่าสุดเขาบอกจะฟ้องกูที่กูไปออกรายการโหนกระแสว่าไปหมิ่นประมาทเขาด้วยคำโฆษณาในรายการ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะสั่งฟ้องเดี๋ยวจะจะฟ้องมาก็รอดูว่าจะฟ้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เลื่อนบวชเดือนตุลาไม่ได้เข้าวัดชัวร์แล้ว เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เรื่องของการรับบรรยายธรรมอาจารย์เคยพูดแล้วว่าถ้าอาจารย์เลื่อนบวชชัดเจนแล้วเพราะรอเรารอเราบอกเราคุยกันเดือนต่อเดือนเนาะ ทีนี้เลื่อนบวชแน่นอนแล้ว ครั้งอันที่เรื่องที่สองอาจารย์จะออกบรรยายธรรมเหมือนเดิมเพื่อส่งเคราะห์โลกสอนธรรมะให้คนเข้าใจหลักอริยสัจสี่ตามหลักเหตุหลักผลมากขึ้น ล้างความเห็นผิดคนในโลกเหมือนเดิม ตามกระแสของอินทรีย์บารมีของแต่ละคน ลำดับที่สอง ออกบรรยายธรรม เพราะฉะนั้นใครต้องการจะให้อาจารย์คนที่เคยติดต่ออาจารย์อยากให้ไปบรรยายธรรม แล้วอาจารย์ปฏิเสธสามารถของานมาที่แอดมินแหลมกับหมีได้เหมือนเดิม โอเคนะแต่อาจารย์จะออกบรรยายเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้น เสาร์อาทิตย์ขอเป็นเคสพิเศษจริงๆอาจารย์ถึงจะไปให้ขอคุยก่อนเพราะว่าอาจารย์ต้องรับแขกที่บ้านทุกเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยขอมาก่อนได้เดี๋ยวอาจารย์จะพิจารณาว่าได้หรือไม่ได้ยังไงขอพิจารณาก่อนแต่เบื้องต้นรับจันทร์ถึงศุกร์ รับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดบ้านเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์จะรับบรรยายเหมือนเดิมแล้วก็ เงื่อนไขทุกอย่างเหมือนเดิมหมดจันทร์ถึงศุกร์แต่ขอเป็นช่วงเช้า ช่วงเช้าถึงไม่เกินบ่ายสองบ่ายสามอย่างเงี้ยเพื่อที่อาจารย์จะได้กลับมาไลฟ์สดตอนเย็นถึงตอนค่ำเพื่อจะได้ขายของเลี้ยงชีพตัวเองต่อไปได้ โอเคนะ อันนี้เรื่องที่สองเพราะนั้นตอนนี้เปิดรับบรรยายแล้วไม่จำเป็นนี่ ขอให้เป็นธรรมะที่ถูกต้อง และคุณแพรรี่เป็นแบบอย่างแก่การสอนธรรมะเห็นป่ะ เขาสอนธรรมะ เขาพูดธรรมะและเขานำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้ด้วย และเขาใช้แบบฆราวาสที่เสพกามทั่วไปอ่ะ ใช้ชีวิตตามปกติแต่ทำไมเขาประสบความสำเร็จและเขามีความสุขมาก และเขาก็สอนธรรมะได้เขาออกบรรยายธรรมโดยอาศัยการทำงานกับคู่กับการใช้หลักธรรมได้ทำไมเขาทำได้ ทำไมทำได้อ่ะ เห็นป่ะ นี่ไงมันแค่นี้เองมันไม่จำเป็นต้องอะไรเลยไม่จำเป็นต้องเป็นพระเท่านั้นใครสามารถอยู่ในฐานะของพระได้ดีมากใครอยู่ไม่ได้เดินออก อย่าไปกลัวเสียลาภสักการะอย่าไปกลัวเสียหน้า มันเป็นไปเพื่อนรกอย่างเดียวนะไม่มีสุคติเลยนะ อย่ามั่นใจว่ากุศลที่ตัวเองสร้างมันเจริญได้มากกว่าอกุศล ออกมาเถอะ อาจารย์ยังพูดเสมอว่าสุดท้ายแล้วถ้าปาราชิกแล้วใครก็ตามปาราชิกแล้วออกมาซะอย่าหน้าด้านหน้าทนอยู่ต่อ ลาตัวเองออกมาเพราะสุดท้ายแล้ว ตัวเองอยู่ไม่ได้ปาราชิกตายมันยอดด้วนนรกอย่างเดียวเท่านั้นเป็นที่ไปถ้าตายคาผ้าเหลือง ไปที่อื่นไม่ได้ อยู่ไปเถอะกูยังอยู่ได้เลยทำไมอะไรมันจะเป็นอะไรกูไม่กูยังไม่บวชกูก็อยู่ได้ กูไม่เห็นจะเป็นจะตายอะไรกับใครเลย แม้จะมีคนพยายามจะมาค่อนแขวะกูให้กูต้องเร่งบวชตามที่กูลั่นวาจาไว้เออไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วกูพูดซะเลย ฟังกูนะ สรุปว่าการกล่าวโทษของกูยังไม่จบ จะต้องไปต่อ แล้วดูทรงแล้วเหมือนจะมีคดีมาต่อด้วย ที่เห็นเล่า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 ว่าจะมีคนฟ้องกูต่อจากนี้ สรุปสุดท้ายก็คือว่าเดี๋ยวรอดูหมายถ้าหมายมาเนี่ยยิงยาวแน่นอนแต่ตอนนี้มีแล้วหนึ่งหนึ่งการกล่าวโทษที่ค้างอยู่ตั้งแต่อย่าเข้าไปนอนไหมอย่าเข้าไปนอน เพราะฉะนั้นวันนี้ล้างไปเลย ล้างให้หมดแล้วสร้างใหม่ พระสัทธรรมยังอยู่ไม่ต้องกังวลกำจัดพระชั่วๆออกไปให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดจะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา ทำเลยอย่าไปรักษาพระชั่วไว้ กระชากกันออกมาให้หมด กระชากเลยกูไม่กูไม่รู้สึกขัดแย้งกับบิ๊กเต่ากูไม่รู้สึกขัดแย้งกับดรตินกูไม่รู้สึกขัดแย้งกับใครเลยแม้แต่คนเดียวที่ออกมาแฉมาจากคุณพุทธพิวันกูสรรเสริญด้วยซ้ำกูอนุโมทนาด้วยซ้ำที่มีเจตจำนงเจตนาดีในการกระชากหน้าจากมหาโจรออกจากศาสนา กูดีใจมากแล้วกูยังคงดีใจอยู่ด้วยซ้ำไป ดีใจ กูชอบ กระชากเลยเอาออกมาไม่ว่าจะเป็นใครแม้แต่จะเป็นอาจารย์กูก็ตามต้องทำอย่าเว้น อย่าละ ไม่ต้องมีความเกรงใจกันในการปราบคนชั่วปราบคนโกงไม่จำเป็นต้องเกรงใจซัดให้เต็มที่ ถ้าท่านดีจริงความจริงจะทนต่อการพิสูจน์กับตัวท่านเอง แต่ถ้าท่านชั่ว ความชั่วนั้นก็จะทำลายตัวท่านเองเหมือนกัน ทำให้หมด ครูอาจารย์กูลุยเลย ลุยให้หมดไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องหวาดกลัวต่อสิ่งใดมันเป็นสิ่งที่พึงกระทำ ใครทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีดีแล้วทำเลย ตรงฉินเลยมุ่งตรงต่อธรรมเอาธรรมเป็นเกณฑ์ ไม่ใช่เอาคนเป็นเกณฑ์อย่าใช้คนเป็นเกณฑ์ใช้ธรรมเป็นเกณฑ์ พระต้องรักษาพระวินัยถ้ารักษาไม่ได้สึกออกมาเป็นฆราวาส อยากสอนธรรมะมานุ่งขาวห่มขาวสอนฆราวาสสอนธรรมะแบบกูก็ได้ ไม่ต้องไปอยู่อยู่ไม่ได้ก็ออกมา ไม่เห็นเป็นไรเลย คุณแพรรี่น่ะสอนธรรมะนะ วันนี้อาจารย์ไปวัดนาป่าพงตอนบ่ายสามที่เขาแถลงข่าวนะ
หน้าทนาย หน้าทนาย
นะ
ทนายของฝั่งนู้นนะ เขาไปยื่นเอกสารให้ก็ออกไป
ทนายฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
ฝั่งเยอรมัน
ครับ
อ๋อมีทนายที่นี่ด้วยเหรอ
ครับ
เป็นเดอะแบกเหนื่อยไหม ก็ไม่เหนื่อยนะเพราะมันเบา เนี่ยมันเป็นกระปุกเปล่าเวลากูแบกเลยไม่หนักไง นี่ไง สบายเลย ถ้า มันมีน้ำหนักก็น่าจะหนักอะนะกูก็เลยไม่เหนื่อยอะไรสบายดีแล้วเวลาแบกอะไรแบบนี้ปุ๊บนะ ก็ได้ตังค์ไง ทำไมกูจะไม่แบกล่ะแบกก็ได้ตังค์กูแดกกูแบกหมดแหละถ้าแบกไม่ได้ตังค์กูไม่แบกหรอก ถ้าจะแบกอะไรกูต้องได้ผลประโยชน์ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์กูไม่แบก ไม่มีหรอก กูไม่ไปนั่งแบกอะไรในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับกูหรอกไม่ได้เงินไม่ได้ทองกูไม่ทำ เพราะนั้นการแบกแบบนี้แหละกูได้ตังค์ แต่หนักไหมไม่หนัก เพราะอะไรมันเป็น mock up นี่ไงฉลาดสิอย่างโง่ นี่ เห็นไหมกูแบกกันไม่หนักเลยสบายมากเลยแบกแล้วได้ตังค์ แบกให้ได้อย่างกูบ้างนะเวลาแบกอะแบกแล้วให้ได้ตังค์อย่างกูให้ได้ประโยชน์อย่างกู เออ เช็คแล้วให้วัดชี้แจงให้ได้วัดชี้แจงไม่ได้ก็จับ วัดชี้แจงได้ก็จบ มันมีอยู่สองอย่างจับกับจบ มึงก็รอดูเอาอย่างเดียวชี้แจงได้จบชี้แจงไม่ได้จับ แค่นั้น มีอยู่แค่สองอย่างรอดู จับถ้าจับก็หาพระรูปอื่นขึ้นมาทดแทนสอนเผยแผ่พุทธวจนะต่อไปท่านสร้างพระไว้เยอะก็คงจะมีคนขึ้นมาทดแทน แต่อย่าซ้ำรอยเดิมแต่ถ้าท่านไม่ผิดก็จบ ท่านก็สอนธรรมะต่อไปเป็นประโยชน์ต่อโลกต่อไป เออเจอจับจบ รู้เรื่อง กูพูดตลอดว่ากูไม่ปกป้องแต่ตอนนี้กูยังเห็นว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเป็นความผิดชัดเจน กูจะไปกล่าวหาว่าผิดได้ยังไงก็ในเมื่อมันยังไม่ผิด แต่ถ้าเห็นว่าเป็นความผิดเมื่อไหร่กูซัดกูซัดแน่ไม่ต้องกลัว เพราะกูศึกษาเติบโตมาจากตรงนี้ใครจะมาแตะต้องคำสอนพระพุทธเจ้าโดยอาศัยตัวเองมาเป็นเครื่องแสวงหาผลประโยชน์กูไม่ยอมเพราะพระธรรมของพระพุทธเจ้าต้องสะอาด ชุมชนของพระองค์ต้องสะอาดไม่สกปรกโสโครก ต้องไม่เป็นที่แปดเปื้อน ไม่เป็นคำครหาพระธรรมต้องบริสุทธิ์ ต้องซัดคนชั่วคนเลวออกจาก ทะเล ไม่เก็บไว้ เราอยู่เพื่อชำระธรรมะพระพุทธเจ้าให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ทำให้ศรัทธาเกิดขึ้นแก่ยังไม่ศรัทคนยังไม่ศรัทธาทำให้ศรัทธายิ่งขึ้นกับคนที่ศรัทธาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกูไม่ปกป้องคนผิด จะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าถูกกูจะคงเยอรยอสรรเสริญต่อไปกูยังคงพยายามช่วยเหลือเท่าที่กูจะสามารถช่วยได้ ไปเอาข้อมูลคนนี้มาไปเอาข้อมูลคนนั้นมาไม่มีข้อมูลจริงสักอย่าง เออถ้าเพจเอออย่างเงี้ยเขาพูดออกมากูยังเชื่อเอาตำรวจออกมาพูดบิ๊กเกียนออกมาพูดบิ๊กเต่าออกมาพูดอะไรอ่ะ เพจดังๆออกมาพูด นักข่าวออกมาพูดอ่ะกูจะพอพิจารณาตามได้แต่อีสัตว์น้ำนี่พูดนะกูไม่เชื่อเลย ตอนข้อมูลกูไม่เห็นมีข้อมูลจริงสักอย่างกูถึงเรียกกูถึงด่ามันว่าเพจขยะไงเพราะตอนมันปั่นเรื่องกูก็ปั่นเรื่องมั่วไม่ได้ปั่นเรื่องจริงสักอย่าง แล้วกูจะไม่รู้ได้ไงว่ามันตอแหลหรือไม่ตอแหล อีเพจสัตว์น้ำเนี่ย กูไม่อยากให้เรียกชื่อมันขยะ จะไม่มีหาอะไรจริงเลยแต่กูจะบอกให้ปั่นมาตั้งแต่สมัยกูแล้วสุดท้ายก็ทำอะไรกูไม่ได้สุดท้ายมาปั่นมาปั่นอันนี้ต่อ ตลก จับแพะชนแกะแล้วรูปที่มันเอาลงมาก็เป็นรูปที่เขาลงกัน ไม่ได้มีอะไรแล้วมาใส่เพลง เบียร์เขาเรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารก็ใช่ไง สงครามข้อมูลข่าวสารไงก็มีแต่คนโง่เท่านั้นที่เชื่อ มึงจำไว้ไม่โง่เขาไม่เชื่อเราจ้ะก็เหมือนแบบประเทศกัมพูชาเขาทำอ่ะมึงเห็นหรือเปล่าปั่นข่าวไปเรื่อยแล้วพวกมึงมองว่ามันโง่อ่ะ พวกมึงมองว่าประเทศเขาโง่ใช่ไหมใช่เหมือนกัน กูก็มองว่าเพจนั้นมันโง่ แล้วคนที่เชื่อเพจนั้นก็คือโง่ไม่ต่างจากเชื่อครับไม่ไม่ต่างจากคนในประเทศเดียวกันเชื่อข้อมูล แบบเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นถ้ามึงเชื่อมันก็แปลว่ามึงก็เป็นกัมพูชา พอกันจ้ะ ถ้ามึงอยากจะฟังไปฟังจากข่าวนักข่าวนะก็จะพูดว่ามันค่อนข้างมีมูลจริง มึงไปฟังเขาได้แล้วพิจารณาเองว่ามึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไอ้พวกอะไรอ่ะพวกพยูนพวกอะไรยังน่าเชื่อไอ้ไม่ใช่พวกพยูนพวกอะไรนะ ซ้ออะไรนะอีซ้อขยี้ข่าวอะไรท่านเปาอะไรอันนั้นนะยังจะดูน่าเชื่อถือกว่าอีก ไอ้พวกนั้นนะกูดูกูอ่ะถ้ากูเชื่อกูเชื่อถือกูพอจะฟังได้กูฟังอันนั้นจะดีกว่า โอ้แต่ไปฟังอีเพจ แมวน้ำหาอะไรนี่กูไปเห็นจะรู้สึกว่าจริงหาเลยเลอะเทอะรถหรู ถ้ามันไปอย่างนั้นจริงๆนะมึงไปให้ถึง เอาจริงๆนะใครจะขุดใครจะอะไรนะกูดีใจ กูชอบที่มีการขุดคุยประวัติแบบนี้กูชอบมากแม้จะขุดคุยประวัติวัดนาป่าพงกูก็ยินดีให้ขุดคุย ขุดคุยเลยแล้วกูจะสนับสนุนส่งเสริมโดยกูไม่ปกป้อง ถ้าผิดจริงชั่วจริงต้องกระชากออกมาอย่าเก็บไว้ ถ้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ชั่วเลวอย่างที่สังคมกำลังโจษจันกันสมควรแก่การกระชากหน้ากากของการปิดบังซ่อนเร้นความเลวความชั่วนั้นออกมากูยินดี เพราะกูบอกแล้วว่ากูไม่ยึดที่ตัวบุคคลแล้วกูจะช่วยด้วยซ้ำในการกระชากออกมา แต่ถ้าไม่ผิดจริงก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านด้วยมันมีอยู่แค่สองกรณีแล้วขุดเลยขุดที่สุดรีบขุดเยอะๆไปดูที่เพจนั้นกูไม่ดูละใจเพจขยะแบบนั้นอะไรสาระ กูดูนักข่าวดีกว่ากูดูตำรวจดีกว่าไอ้เพจนั้นมันเพจขยะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยไม่รู้หาอะไรเลยเพจนั้นนะกูจะบอกให้ดีแต่ปั่น ไม่รู้ข้อมูลหาอะไรเลยเพอเจอร์ไร้สาระอันนั้นอ่ะ มึงอย่าไปดูมันเลยไร้เลอะเทอะถ้ามึงจะดูไปดูข่าว ไปดูคุณพุทธะอันนั้นอะข้อมูลจริงอีเนี่ยมันไม่มีข้อมูลอะไรเลยกูจะบอกให้มันไปเอารูปมาตัดจับแพะชนแกะปั่นกระแสพูดไปเรื่อย มันมันเคยตีลูกศิษย์กูอีเพจที่มึงว่านะ มันเคยตีลูกศิษย์กูมันบอกว่าไปนอกใจเมียตัวเองแล้วมันบอกไปเอารูปเมียมันมาใครก็ไม่รู้ลูกศิษย์กูบอกว่าอาจารย์ไม่รู้มันไปเอารูปใครมาผมไม่รู้จักด้วยซ้ำเนี่ยมันปั่นมั่ว มันปั่นไปเรื่อยมึงอย่าไปฟังมันในเพจขยะไร้ค่าไร้ราคาแบบนั้นไปให้ค่าให้ความสำคัญมัน ไปดูที่เพจนั้นกูไม่ดูละใจเพจขยะแบบนั้นอะไรสาระ กูดูนักข่าวดีกว่ากูดูตำรวจดีกว่าไอ้เพจนั้นมันเพจขยะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยไม่รู้หาอะไรเลยเพจนั้นนะกูจะบอกให้ดีแต่ปั่น ไม่รู้ข้อมูลหาอะไรเลยเพอเจอร์ไร้สาระอันนั้นอ่ะ มึงอย่าไปดูมันเลยไร้เลอะเทอะถ้ามึงจะดูไปดูข่าว ไปดูคุณพุทธะอันนั้นอะข้อมูลจริงอีเนี่ยมันไม่มีข้อมูลอะไรเลยกูจะบอกให้มันไปเอารูปมาตัดจับแพะชนแกะปั่นกระแสพูดไปเรื่อย มันมันเคยตีลูกศิษย์กูอีเพจที่มึงว่านะ มันเคยตีลูกศิษย์กูมันบอกว่าไปนอกใจเมียตัวเองแล้วมันบอกไปเอารูปเมียมันมาใครก็ไม่รู้ลูกศิษย์กูบอกว่าอาจารย์ไม่รู้มันไปเอารูปใครมาผมไม่รู้จักด้วยซ้ำเนี่ยมันปั่นมั่ว มันปั่นไปเรื่อยมึงอย่าไปฟังมันในเพจขยะไร้ค่าไร้ราคาแบบนั้นไปให้ค่าให้ความสำคัญมัน ใครบอกมีคุณภาพนี่กูขำเลย โคตรขำ ป่วย นี่แหละพวกเขาเรียกว่าอะไรพวกอะไรนะ พวก อ่าเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าทาสย่อมเข้ากันได้ด้วยความเป็นทาสด่ากูจังเลย ด่ากูจัง เนี่ยไอ้พวกคนตื่นธรรมไอ้พวกชอบด่า ตื่นธรรมกันอีกกระตื่นกระโถนอะไรนี่แหละทาสย่อมเข้ากันได้ดีด้วยความเป็นทาส แล้วมึงไปคบกับไอ้คนพาลอย่างนั้นเลยนะคนที่ด่าคนอื่นแฉคนอื่นทำลายคนอื่น คนแบบนี้นี่นะที่มึงไปเข้าข้าง แล้วมึงบอกว่าเป็นเพจคุณภาพตลก อาจารย์ขอตัวก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะไปเจอหลวงพ่อเดี๋ยวลงมาเจอท้ายแล้วมันมีผิดกับถูกมันมีคนตอแหลกับมีคนทำจริง มันมีและมีคนตอแหลในการใส่ร้ายมีแน่นอนไม่ต้องกังวล กรณีนี้มีถูกมีผิดมีพูดไม่ตรงกันมีการใส่ร้ายป้ายสีมีแน่นอน เขาว่ามีคลิปเสียงเปิดสิ เปิด มีคลิปเสียงก็เปิดจะรออะไรล่ะมันจะได้ชัดเจน ใช่ไม่ใช่ทุกคนช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์เลยว่าเสียงนี้ใช่ไหมเลย ครับไลฟ์สดอยู่ครับ คดีจะพลิกล็อกไหมไม่รู้ ว่ากันไปตามเอกสารหลักฐาน ด่าไม่ออกชื่อ โดนอ๋อ หมายถึงเดินไม่เอ่ยชื่อแต่เราด่าใครล่ะคำถาม ผู้สอนธรรมยังหลงผิดเกิดจากอะไรก็เกิดจากที่เขาไม่ปฏิบัติไง วันนี้อาจารย์ไปวัดนาป่าพงตอนบ่ายสามที่เขาแถลงข่าวนะ
หน้าทนาย และทนาย
นะ
ทนายของฝั่งนู้นนะ เขาไปยื่นเอกสารให้ก็ออกไป
ทนายฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
ฝั่งเยอรมัน
ครับ
อ๋อมีทนายที่นี่ด้วยเหรอ
ครับ